ในกรณีที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นอบจ.อบต.หรือเทศบาลเนี่ยนะครับ จะทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2568 เนี่ย โดยปกตินะครับก็จะต้องนำเอาโครงการพัฒนาที่อยู่ในแผนพัฒนาท้องถิ่นในปี 68 มาเป็นกรอบในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี 68 นะครับ แต่ถ้ากรณีที่ต้องการจะนำเอาโครงการที่อยู่ในปี 69 70 เนี่ยเข้ามาทำในปีงบประมาณ 2568 จะทำได้หรือไม่ และเป็นอำนาจของใครในการที่จะดำเนินการในเรื่องนี้นะครับ โดยล่าสุดเนี่ยกระทรวงมหาดไทยเขาได้มีหนังสือด่วนที่สุดที่ว7793 ลงวันที่ 23 กรกฎาคม 2567 เป็นการแจ้งแนวทางการบริหารแผนพัฒนาท้องถิ่น ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการจัดทำแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช 2548 และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ในข้อที่ 1 ก็คือว่า เขาให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยตรวจสอบแผนพัฒนาท้องถิ่น และใช้แผนพัฒนาท้องถิ่นปี พศ 2566 ถึง 2570 เอาเฉพาะปี 2568 เนี่ยนะครับ โครงการในปี 68 เนี่ยมาเป็นกรอบในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม การใช้เงินสะสมในช่วงของแผนนั้น รวมทั้งวางแนวทางเพื่อให้มีการปฏิบัติบรรลุวัตถุประสงค์ตามโครงการพัฒนาที่กำหนดเอาไว้ในแผนพัฒนาท้องถิ่น หรือเงินอุดหนุนเฉพาะกิจ ตามกรอบระยะเวลาของแผนพัฒนาท้องถิ่น พศ 2566 ถึง 2570 นะครับ ทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือว่ากรณีที่จะนำมาโครงการพัฒนาท้องถิ่นปีอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่ปี พศ 2568 มาจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2568 เนี่ยให้ดำเนินการได้นะครับ โดยให้ท้องถิ่นเนี่ยดำเนินการแก้ไขปีโครงการนะครับ ไปแก้ไขปีโครงการ และงบประมาณที่จะดำเนินการเนี่ยให้เป็นปีปัจจุบันนะครับนำไปแก้โครงการที่อยู่ในปีอื่นที่จะมาทำเนี่ยนะครับ ให้เป็นปี 68 นะครับ ส่วนการแก้ไขเนี่ยให้เป็นอำนาจของผู้บริหารท้องถิ่น ก็คือท่านนายกอบจ.นายกเทศมนตรี หรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนั่นเองนะครับ